ฮัลโหลพี่
ว่าไง
ไปขี่รถด้วยกันเปล่า
เฮ้ย ที่ไหนอะไปดิ
คลองมะเดื่อพี่เห็นว่ามีน้ำนะ
โอเค โอเค ล็อกหมดเลย
ได้พี่เจอกันเลย
โอเค เจอกันที่นู่น น้ำเปล่า2 ขวดครับ ขอบคุณครับ พอจะมีน้ำนะ
ใช่พี่เกือบผิดหวังแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดูน้ำกัน
เอาตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยพี่ ได้
ได้แล้วตรงนี้แหละ ตรงนี้กูว่าตรงนี้แม่งคือดีสุดละ เดี๋ยวเราเล่นน้ำมาตรงนี้เลย
ได้พี่ผมว่าจะเล่นน้ำพอดีเลย
บรรยากาศก็ดีด้วย ดูมีหมอกด้วยนะโคตรจ้าบ
ผูกเปเล่นน้ำได้สบาย
แจ๋ว เอาตรงนี้นะ
เอาตรงนี้นะครับ
โอเค เริ่มเลย เฮ้ยตักได้ที่ถูกใจ
ได้แล้วพี่เหลี่ยมนี้โคตรดี
จัดยี่รออะไรอ่ะ
โอ้ยอยากแช่น้ำชิบหาย โอ้ยอย่างดีเลยพี่ ไม่ลงมาเล่นด้วยกันเหรอ ดูน้ำดิ
น้ำแม่งโคตรแจ๋วเลยว่ะ ว้าว แม่งโคตรหนาวเลย เล่นน้ำเสร็จกินกาแฟดีกว่า
ก็ดีนะพี่
ปกติกินกาแฟนี้ป่ะ
กินครับ
ชอบคั่วเข้มคั่วกลางหรือคั่วอ่อน
พวกกินดิ
เฮ้ยไร้สาระว่ะส่งกาแฟดีกว่า
ไป
เอา
พร้อม 5 4 จ้า จ้า จ้า
เฮ้ยทริปนี้แม่งสนุกดีว่ะทริปหน้าขอวางแผนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ได้เลยพี่แล้วเจอกัน